ตรีฮักเกษตรค่ะพี่น้องคลิปนี้เราจะพามาเบิงเนี่ยค่ะคำว่าอ่าได้มากกว่าสวนทุเรียนมันเป็นแนวใดนะคะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งที่เฮาคิดว่าเฮาประสบผลสำเร็จนะคะในการเฮ็ดสวนทุเรียนแปลงนี้นะคะพี่น้อง ส่วนมันจะเป็นเรื่องหยังเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะคะพี่น้อง พุ่นล่ะค่ะเสียงเครื่องจักรอยู่ทางพุ่นค่ะพี่น้อง นี่คำว่าได้หลายกว่าสวนทุเรียนคือหยัง นี่เป็นสิ่งแรกที่เราเห็นผลผลิตเลยที่เราได้นะคะ นี่ก็คือแปลงหญ้าอาจจะมีหญ้าธรรมชาติแซมแน่นะคะในตอแรกเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นก็เริ่มตัดแล้วนะคะ ตัวนี้อาจจะเพิ่งตัดไปมื้อเช้าหรือเมื่อวานแลงก็บ่แน่ใจมื้อนี้พอดีฝนตกลิ้นนะคะฝนตกลิ้นเราก็เลยต้อง ต้องมาตัดหญ้าคนที่เลี้ยงงัวนี่ ถ้าบ่มีแปลงหญ้าช่วงหน้าฝนนี่ก็ลำบากคือกันเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเอาออกลามบ่ได้เนาะเอาไปเลี้ยงก็ ก็ยากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันว่า ตรงอ่าแปลงนี้จะเป็นส่วนของพี่สาวเนาะเขาปลูกคนละ แถวคนละแถวตัวนี้จะเป็นการหยอดเมล็ดนะคะพี่น้องเป็นแถวเป็นแถวเห็นบ่ มันขึ้นต่อใหม่ นี่ ในส่วนของแถวของเฮาเนี่ยก็จะเป็นหกๆแน่เด้อพี่น้องเด้อ อาจจะเสียงดังแน่เด้อค่ะ เอาเบิ่งกัน นี่ค่ะคำว่าได้หลายกว่า สวนทุเรียนคือหยังนี่ล่ะค่ะ ตัวนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วค่ะพี่น้องนี่ เนี่ยค่ะ แถวนี้ก็คือตัดไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยเพิ่นก็เอาอ่าปุ๋ยคอกนะคะ เป็นน้ำหมักขี้งัวเนาะ อ่าอ่าบ่แม่นค่ะพี่น้อง น้ำหมักเงี้ยวขี้งัวนะคะ น้ำหมัก เงี้ยวงัว ว่าผิดค่ะพี่น้องน้ำหมักเงี้ยวงัวนะคะ ก็คือ งัวมันเหี่ยวเพิ่นก็ตรงใส่ ใส่ถังไว้แล้วเพิ่นก็หมักด้วย อี เอ็ม นะคะพี่น้อง น่าจะหมักด้วย อี เอ็ม นะคะ เพื่อ เพื่อให้มันเป็นการหมักเนาะ เพิ่นก็เอามาใส่ในส่วนของหญ้านี่ค่ะ กำลังขึ้นใหม่งามเลยค่ะพี่น้องนี่เขียวเลย นี่คือความสำเร็จแรกที่เราเฮ็ด อ่า ในส่วนของสวนทุเรียนสวนนี่นะคะ นี่ค่ะ สองแถวนี่จะเป็นแถวที่เราหว่านนะคะ พี่น้องมันจะหนาแน่นะคะ หญ้าจะหนาแน่เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง งัวหกเจ็ดโตนี่ต่อแถวหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดแล้วเด้ค่ะพี่น้องนี่ หนาปึ๊ดเลยนี่ค่ะ บ่ได้ไปหาหญ้ายากค่ะพี่น้องนี่ นี่ความการประสบผลสำเร็จในการเฮ็ดสวน คิดว่าประสบผลสำเร็จแล้วหนึ่งอย่างนะคะ คือการปลูกหญ้าร่วมสวนทุเรียนนั่นเองนะคะ พี่น้องเป็นหญ้ากินีบอมโบซ่านะคะ เนี่ยแต่ละร่องแต่ละร่องก็คือเราจะปลูกหญ้าไว้ ขั้นกลางระหว่างระหว่างร่องระหว่างคู่ของ อ่าของทุเรียนนะคะ พี่น้อง สวยงามบ่คะ อายุก็ส่ำกันกับทุเรียนนะคะ เพราะว่าเราหว่านเมล็ด แล้วก็เราใส่วิธีหยอดเมล็ดนะคะพร้อมกัน อ่ามือเดียวกันกับที่เราปลูกทุเรียนนะคะ นี่นะคะ พี่น้องสวยงามบ่คะ นี่ กะมื้อนี้ก็ฝนตกลิ่นๆเนาะพี่น้องเนาะ ความสำคัญของหญ้ากับงัวนี่ ถ้าช่วงหน้าฝนนี่ ใครคิดว่ามันบ่สำคัญนี่ขอเถียงเลยเด้อค่ะพี่น้องถ้าบ่มีแปลงหญ้านี่เฮ็ดแนวใด อ่างัวก็ออกไปบ่ได้ ออกไปเลี้ยงไปล่ามบ่ได้แล้วก็เราต้องเอาเฟืองให้อย่างเดียวบางคนนี่ให้แต่เฟืองนะคะ แล้วถ้าเฟืองเราบ่พอล่ะคะพี่น้องถ้าบ่มีพื้นที่ปลูกหญ้าเฮ็ดจั่งใด ลำบากอยู่เด้ค่ะถ้าแม่นเลี้ยงงัวนี่เนาะ เนี่ย เบิ่งยาว สุดสนพู้นเลยค่ะพี่น้อง นี่ฝั่งนี้ก็ยาวไปสุดป่าปาล์มเลยค่ะ นี่ ก็เป็นผลผลิตหนึ่งที่เฮาได้นะคะได้ก่อนทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเฮาก็คิดว่า อ่าคิดบ่ผิดละที่เลือก เลือกพืชชนิดนี้เลือกหญ้าที่จะมาปลูกนะคะ เพราะว่า ปกติแล้วถ้าแม่นว่าเฮาบ่ปลูกนี่คือจั่งใดพี่น้องเบิ่งติล่ะค่ะ แปลงนี้แถวนี้ เพียงแอวแล้วเด้ค่ะพี่น้องนี่ เพียงแอวคนใหญ่แล้ว เนี่ยค่ะหนาปืดเลยตัวนี้มันจะหนาเพราะว่าเราใส่วิธีการหว่านเมล็ดเอานะคะ มันก็จะหนาแน่ ถ้าแม่นตัดออกแล้วนี่เอาอ่าปุ๋ยคอกมาใส่นี่ ขึ้นเร็วเลยล่ะค่ะพี่น้องงามเร็วเลยมันก็จะมันก็จะ ควบคุมในส่วนของ หญ้าธรรมชาติได้นำนะคะ นี่นะคะ สุดยอดบ่คะ นี่ การทำสวนทุเรียนจะบ่ได้แค่ทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ผลผลิตแรกของเฮาภูมิใจเลยล่ะค่ะ งาม หนาปึ๊ดเลย เลี้ยงงัวก็ได้นะคะ ถ้าแม่นหน้าแล้งนี่ ถ้าแม่นถ้าต่อระบบน้ำมาเปิดสปริงเกอร์ใส่นี่ สามารถขายได้นะคะพี่น้อง เพราะว่าช่วงหน้าแล้งมันก็ค่อนข้างที่จะหาหญ้าลำบากคือกันนะคะ เนี่ยเฮาก็เพื่ออนาคตเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เว้าเว้าสู่ฟังซื่อๆก็คือ อันดับแรกก็คือถ้าแม่นว่าเฮาอ่าเลี้ยงงัวเฮาพอแล้วเหลือเฮาอาจจะได้ขายก็ได้ในอนาคตนะคะ พี่น้องช่วงหน้าแล้ง แต่ว่าช่วงนี้มันก็มันก็บ่อึดหญ้านะคะ แต่ว่ามันจะลำบากในช่วงที่ฝนตก แล้วเราต้องหาหญ้ามาไว้ให้เพิ่นนะคะ เพราะว่าเอาออกเอาออกคอกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ นี่พาชมสวนหญ้าเด้อมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามฝนตกลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อฝนตกลิ้นก็ปล่อยๆฝอยๆลงแน่ละค่ะ พามาชมบรรยากาศเนี่ยค่ะ อ่า ความสำเร็จในการเฮ็ดสวนทุเรียน ซึ่งได้มากกว่า อ่า ทุเรียนนะคะ ตัวนี้ก็คือประสบผลสำเร็จแล้วนี่ เฮ็ดให้เห็นแล้วว่า อ่า ผลผลิตแรกที่เราได้ก็คือแปลงหญ้าให้งัวนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ถ้าปล่อยว่างเปล่าไปนี่คือหญ้าธรรมชาติมันก็จะขึ้นรก ยิ่งกำจัดยากเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราปลูกเป็น เป็นหญ้าไว้เลี้ยงงัวนี่คือ มันก็จะคุมหญ้าธรรมชาติได้นำ แล้วก็เราก็พอหญ้าที่เราปลูกมันใหญ่เราก็ตัดไปรอบๆไปให้งัวนะคะพี่น้อง อันนี้คือความสำเร็จหนึ่งในในแปลงทุเรียนของเรานะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม อ่า ฝากเบิ่งในการเฮ็ดสวนทุเรียนแปลงนี้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันยาวๆนะคะ อ่า ช่องตรี ฮักเกษตรค่ะ ขอบคุณค่ะ